สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับ Fairichy นะคะ ในที่สุดก็มีกระจิตกระใจที่จะรีวิวสักทีนะ ก็หลังจากที่ทำโพสต์สำรวจเข้าไปใน IG ของตัวเองนะคะ ว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน IG ของฝ้ายเนี่ยอยากให้รีวิวเรื่องอะไรมากที่สุด ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้รีวิวเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงานใน Melbourne นะคะ ว่ามีการใช้ชีวิตยังไง มีความเป็นอยู่ยังไง หางานยากไหม ทำอาชีพอะไรตอนเป็นนักเรียนอยู่ที่นั่น แล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่นู่นอะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แบบในแต่ละวันอะไรประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าฝ้ายไปโดยใช้ student visa ซึ่งวีซ่าเนี้ยก็คือเป็น วีซ่านักเรียนนะคะ ก็จะมีข้อจำกัดในการทำงานอยู่ที่อาทิตย์ละ 20 ชั่วโมงเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วง holiday หรือว่าช่วงปิดเทอมเนี่ย ก็จะทำงานได้ไม่จำกัดชั่วโมงเลย ซึ่งเดี๋ยวเราก็อาจจะพูดถึงเรื่องอาชีพแบบฮิตๆสำหรับนักเรียนต่างชาติที่ Melbourne แล้วกันเนาะ ประมาณสัก 3-4 อาชีพว่าปกติแล้วเวลาที่นักเรียนที่เขาทำงานเนี่ยเขาทำงานอะไรกันบ้าง สำหรับอาชีพแรกนะคะที่ฝ้ายจะมารีวิวก็คืออาชีพร้านอาหารค่ะ อาชีพเนี้ยค่อนข้างจะฮอตฮิตทั้งในหมู่นักเรียนต่างชาติแล้วก็นักเรียนไทยเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งออกเป็น3ไทยแล้วกันเนาะ เจ้าของคนไทยร้านอาหารไทย ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะจ่ายเป็นชิป เป็นชิปหมายความว่าไง 1 ชิปก็คือจะมีระยะเวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมง แล้วก็จ่ายชิปละ 6-70 ดอลลาร์ต่อชิปนะคะ ซึ่งเฉลี่ยแล้วก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 12-15 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นร้านอาหารไทยแต่ว่าเจ้าของต่างชาติค่าแรงก็จะขยับขึ้นมาหน่อย จะเป็นแบบประมาณ 15 ดอลลาร์ถึง 20 ดอลลาร์ประมาณนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเป็นร้านอาหารต่างชาติเลย อาจจะเป็นแบบร้านออสซี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือส่วนใหญ่เขาก็จะจ่ายเงินตามค่าแรงขั้นต่ำของกฎหมายที่ออสเตรเลียก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 19 ดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้เหมือนหลังจากที่ฝ้ายกลับมาไทยแล้วเหมือนเขาจะขยับขึ้นไปอีกน่าจะเป็น 20 ดอลลาร์แล้วแหละ แล้วก็หลังจากหักภาษีแล้วเราก็จะได้เน็ตเลยประมาณ 7-18 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งตัว 2 หรือ 3 ดอลลาร์ที่หายไปถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานเยอะมากจนเกินไปเราสามารถเคลม tax ในส่วนนี้กลับคืนมาได้ตอนสิ้นปี ต่อมานะคะจะเป็นอาชีพที่2นะคะ อาชีพที่2ก็คือเป็นร้านนวดค่ะ ซึ่งอาชีพนี้อาจจะไม่ได้ฮิตในหมู่นักเรียนต่างชาตินะคะ แต่ว่าค่อนข้างจะฮอตฮิตในหมู่นักเรียนไทย เพราะว่าเป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะพอสมควรเลย แต่ส่วนตัวฝ้ายไม่เคยทำอาชีพร้านนวดมาก่อนนะ แต่เห็นเขาบอกว่าได้แบบเงินชั่วโมงละประมาณ 18-20 ดอล แล้วก็ คือร้านนวดที่นู่นนะเขาอ่ะจะแบ่งออกเป็น2 type ก็คือเป็นร้านนวดแบบ clean กับแบบไม่ clean ร้านนวดแบบ clean เนี่ยก็คือหมายความว่ามีนวดอย่างเดียว ก็คือแบบไม่ได้มีอะไรแอบแฝงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบไม่ clean ก็คือมีการขายบริการค่ะคุณตำรวจมีการค้าประเวณีนะคะ ซึ่ง จากที่ได้ยินมานะ ก็ร้านแบบที่แบบ clean อ่ะเห็นเพื่อนที่เคยทำเขาก็บอกว่าวันหนึ่งได้ประมาณ 100-200 ดอลลาร์แล้วนะต่อวันเพราะว่าฝรั่งส่วนใหญ่เขาก็ชอบนวดใช่ปะแล้วก็ร้านแบบที่มีนาบด้วยอ่ะก็คือมันก็จะมีแบบหลายแบบมันก็ไม่ได้มีนาบอะไรแบบนั้นอย่างเดียวมันก็มีแบบนวดกระปูลมอุ้มอะไรอย่างเงี้ยด้วยซึ่ง จากที่ได้ข่าวมาก็คือแบบค่อนข้างจะได้เงินเยอะเหมือนกันแบบรวยเป็นล่ำเป็นสันเลยค่ะสิส่วนใครที่สนใจที่จะไปทำร้านนวดที่นู่นเนาะก็อาจจะแบบถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปขายนะแต่จริงๆเราขายแบบที่นู่นก็ผิดกฎหมายนะถ้าขายในร้านนวดอะแต่ถ้าเกิดใครอะตั้งใจที่จะไปทำร้านนวดแต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปขายก็อาจจะต้องเช็คร้านดีๆเช็คเครดิตร้านหรือว่าอาจจะถามคนที่อยู่มาก่อนแล้วว่าร้านนี้มีการขายไหมไม่งั้นเราอาจจะถูกหลอกให้ไปแบบขายก็ได้นะคะทุกคน ส่วนอาชีพที่3นะคะก็จะเป็นอาชีพทำความสะอาดซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแบ่งออกเป็น3 type อีกเหมือนกันมันก็จะมีทำความสะอาดออฟฟิศช่วงเย็นแล้วก็มีทำความสะอาดตามบ้านเนาะแล้วก็มีทำความสะอาดโรงแรมซึ่งส่วนตัวฝ้ายเคยทำความสะอาดตามบ้านแล้วก็ทำความสะอาดโรงแรมซึ่ง3อย่างเนี้ยจริงๆแล้วอะเงินอะพอๆกันเลยก็คือส่วนใหญ่เขาจะจ่ายตามขั้นต่ำค่าแรงของกฎหมายแล้วก็จะทำงานอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนแบบทำความสะอาดตามบ้านเนาะก็คือเราอะไปทำงานกับเจ้านายก็คือเขาเป็นคนไทยแล้วก็ในทีมอะก็จะมีอยู่ประมาณ3คนก็คือเขาก็จะให้รถมาคันนึงแล้วก็ ขับไปทำความสะอาดตามบ้านฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะทำ หลังนึงก็ประมาณ1ชั่วโมงเพราะว่าทำ3คนใช่ปะแล้วก็ค่าแรงก็คือจะเริ่มต้นที่ 15 ดอลลาร์จนถึง 18 ดอลลาร์ถ้าเกิดเราเก่งๆหน่อยก็อาจจะแบบ ได้เงินถึงประมาณ 20 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงเลยอันที่2นะคะก็คือเป็นทำความสะอาดในโรงแรม ก็คือเขาอ่ะก็จะให้เงินวันธรรมดาเนี่ยให้ตามค่าแรงขั้นต่ำของกฎหมายก็คืออยู่ที่ 19 ดอลลาร์หักภาษีแล้วเหลือ 17 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงแต่ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์ก็คือจะได้ extra ด้วยเป็น 1.5 เท่าก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 30-35 ดอลลาร์นะคะแล้วก็วันอาทิตย์อ่ะเราจะได้2เท่าก็คืออยู่ที่ประมาณ 35-40 ดอลลาร์ประมาณนี้ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรส่วนตัวฝ้ายอ่ะก็คือเคยทำความสะอาดแบบตามบ้านมาก่อนแล้วก็ลาออกหลังจากที่เรามีประสบการณ์ระยะหนึ่งแล้วเราก็ไปสมัครไป ทำความสะอาดในโรงแรม ส่วนใหญ่อะก็จะทำแค่วันเสาร์อาทิตย์ 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ช่วงแบบเช้ามากตี 4ถึงประมาณ8โมงเช้า 4-5 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์อะเราก็แบบจะเก็บเวลาไว้อยู่กับแฟนนะคะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไปนั่งคาเฟ่นู่นนั่นนี่ไปตลาดค่ะ ก็มาถึงอาชีพสุดท้ายนะคะ นั่นก็คืออาชีพคาเฟ่ค่ะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะพอรู้มาบ้างนะคะว่า Melbourne นะคะเป็นเมืองแห่งคาเฟ่ every single corner ที่เราเดินไปนะคะ ก็จะมีคาเฟ่เล็กคาเฟ่น้อยคาเฟ่นู้น โอ้โห เต็มไปหมดแล้วกาแฟที่นู่นคือดีมากค่ะทุกคน ซึ่งก็ไม่แปลกที่จะมีงานคาเฟ่เยอะมาก ซึ่งอาชีพนี้อาจจะไม่ได้ฮิตในหมู่นักเรียนไทยนะคะ แต่ว่าถือว่าฮิตมากๆในหมู่นักเรียนต่างชาติเลยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าส่วนตัวชอบงานคาเฟ่มากๆ เพราะว่าเงินดี งานเบากว่าร้านอาหาร แล้วก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งตอนที่ฝ้ายเริ่มทำอ่ะก็คือได้เงินสตาร์ทที่ประมาณ 16 ดอลลาร์ แต่พอแบบทำไประยะหนึ่งแล้วก็ได้ประมาณ 18.5 ดอลลาร์ แบบไม่ต้องเสียภาษีนะ ก็คือแบบว่าได้เน็ตๆเลยอะ 18.5 ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆ แล้วแบบที่ร้านอ่ะก็ให้ shift ค่อนข้างยาวแบบว่าให้วันละ 8 ชั่วโมง แล้วก็ทำงาน 4 วันประมาณนี้ คำถามยอดฮิตต่อมานะคะทุกคนก็คือถามว่า หางานยากไหมคะ sis ส่วนตัวนะคะคิดว่าหางานไม่ยากค่ะ แต่อาจจะต้องขึ้นอยู่กับ skill แล้วก็ความมั่นใจของแต่ละคน ซึ่งเด็กไทยส่วนใหญ่เวลามาถึงเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบติด comfort zone เนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ส่วนใหญ่อะเด็กไทยก็จะแบบไปสมัครร้านอาหารไทยที่เป็นเจ้าของคนไทยมากกว่าที่จะไปหางานอื่นๆเนาะซึ่งถ้าเกิดเรามีความมั่นใจสักนิดนึงเราก็อาจจะแบบว่า walk in เข้าไป drop resume ตามร้านต่างๆที่เราเดินผ่านได้เลยนะคะ ซึ่งส่วนตัวฝ้ายอ่ะก็คือร้านแรกที่ได้ทำเลยอ่ะก็เป็นร้านอาหารไทยเจ้าของต่างชาติ ซึ่งก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นแบบต่างชาติเยอะอื่นอะอย่างเช่น ญี่ปุ่น เกาหลี จีน ฮ่องกง หรืออะไรอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ได้แบบว่าดีเวอร์หรือว่าดีไปกว่าเรา แต่ว่าเขามีความมั่นใจมากกว่าเราค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครมาถึงนะก็อยากจะแบบ cheer up ให้แบบว่าไปสมัครร้านต่างชาติเลยค่ะทุกคน แล้วก็คำถามยอดฮิตต่อมานะคะนั่นก็คือ ถามว่าเดือนหนึ่งอะได้เงินเป็นแสนๆเลยจริงปะ อ่ะส่วนตัวแล้วกันนะ เนี่ยว่าจริงแต่ว่าอาจจะต้องทำงานหนักนิดนึงแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยว่าจะทำงานหนักมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ขึ้นอยู่กับร้านที่เราได้งานด้วยว่าเขาว่าจ่ายเงินตาม ขั้นต่ำค่าแรงของกฎหมายหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเราทำงานเยอะมาก แต่ว่าเขาจ่ายเงินน้อยมาก มันก็ไม่ได้ถึงแสนนะคะทุกคน แล้วก็อย่างฝ้ายแบบ เคยทำงานหนักๆเลยก็คือวันหนึ่งอะทำ3จ็อบอยู่ที่แบบประมาณ 10 ถึง 12 ชั่วโมงต่อวัน ก็ถึงแสนนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำงานแบบว่าหนักๆแบบวันละ3จ็อบแบบนั้นทุกวันแล้วก็ตลอดไปทุกคนเข้าใจป่ะมันจะต้องมี work life balance แล้วก็จะต้องมีเวลาออกไปเที่ยวด้วย แต่ว่าลองมาคิดเล่นๆนะ ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราทำงานอะเราจะได้100,000จริงหรือเปล่า ปกติแล้วอะฝ้ายหลังจากเรียนภาษาจบแล้วอะก็คือไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งเข้าเรียนแค่อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็มีเวลาทำงานทั้งหมด 6 วันใช่ปะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาคิดดูว่าถ้าเกิดเราทำงานคาเฟ่วันจันทร์ถึงพฤหัสวันละ 8 ชั่วโมง แล้วก็ได้เงิน 18.5 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็อันที่งานที่2ก็คือทำงานร้านอาหารไทยเป็นจ็อบแบบเสริมพิเศษแล้วกันเนาะที่แบบเป็นร้านที่แบบไม่ยุ่งยืนชิลๆไม่ต้องทำอะไรมาก เขาก็จ่ายอยู่ที่ชิปละ70 ดอลลาร์ช่วงเย็น เราก็ไปทำแค่อาทิตย์ละ2วันก็พอแบบ ก็ได้อาทิตย์หนึ่งประมาณ 140 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็อย่างที่3อย่างที่ฝ้ายบอกว่าฝ้ายอะทำงานเป็น cleaner อยู่ที่โรงแรมช่วงเช้าตรู่ก็คือเช้ามาตี 4ถึง8โมงเช้าก็ประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ เขาจ่ายอยู่ที่วันเสาร์ 35 ดอลลาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ชั่วโมงละ 40 ดอลลาร์ พอเฉลี่ยออกมาแล้วก็ได้เดือนหนึ่งประมาณ 95,000 96,000 บาทอยู่นะทุกคน แล้วก็ส่วนตัวฝ้ายอ่ะมีงานพิเศษเสริมมาอีกก็คือทุกคนรู้จัก passive income ไหมคะ ไม่ได้ขายตรงค่ะ ก็คือดิฉันน่ะทำบ้านให้คนอื่นเช่า ซึ่งก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,500 ถึง 2,000 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานแบบว่าทุกวันแบบนั้นอะก่อนหน้านี้ที่บอกมาจะได้เงินถึงแสนก็ยังได้เงินถึงแสนอยู่ดีนะ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับวิธีการหาเงินของแต่ละคนด้วยนะคะทุกคน พอทุกคนฟังอย่างนี้แล้วใช่ปะทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราทำงานหนักขนาดเนี้ยจะมีเวลาเที่ยวหรออะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนคะคนใจร้านอย่างเราอะยุ่งขนาดไหนก็จะมีเวลาเที่ยวค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ อย่างตอนที่ฝ้ายแบบเพิ่งบินมาถึงแรกๆใช่ปะก็คือเราอะเรียนตอนเช้าแล้วก็ทำงานตอนเย็นถึงประมาณ4ทุ่มใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาเที่ยวดึกมากเว้ยทุกคนแบบกว่าทุกคนจะออกจากบ้านคือประมาณ5ทุ่มเที่ยงคืนอะไรประมาณเนี้ยเรากลับมาถึงบ้านประมาณสัก4ทุ่มครึ่ง5ทุ่มก็มีเวลาอาบน้ำแต่งตัวก็ออกไปพอดีถึงเวลาเที่ยวพอดีค่ะ ก็เที่ยวถึงแบบ ตีหนึ่งตีสองก็พอแล้วไหม แต่ดิฉันก็เที่ยวถึงเช้าค่ะ เพราะว่าที่นู่นอะนะ ร้านเกาหลีอะเยอะมาก ซึ่งเขาเปิดถึง8โมงเช้าดิฉันก็เที่ยวจนเช้าเลยค่ะ แล้วก็ไปเรียนต่อ แล้วก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเสาร์อาทิตย์อะเราทำงานเช้ามากแบบว่าตี 4ถึง8โมงถึง9โมงเช้าใช่ปะพอเราทำงานเสร็จตอน8โมงเช้าใช่ปะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ8โมงครึ่งประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าที่นู่นน่ะรถมันไม่ติดเว้ยมันไม่ต้องมาเสียเวลาแบบว่าแบบรถติดชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือนในกรุงเทพเราก็แบบพอเรามาถึงบ้านอาบน้ำแต่งตัว แฟนก็ตื่นพอดีค่ะ ก็มีเวลาทานอาหารเช้า ออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตออกไปเดินตลาด ไปนั่งจิบกาแฟตามคาเฟ่ไปนั่งปิกนิกสวนสาธารณะที่ใกล้ๆบ้านเดินไป10 นาทีก็ถึง เวลาเหลือเฟือมากๆ หรือว่าถ้าเกิดอยากไปทริปนอกเมืองแล้วทำไงอะ คุยทุกคนเดือนนึงก็อาจจะไปประมาณครั้งสองครั้งก็แค่ลางานค่ะ เพราะว่าเราเป็น casual เราแบบไม่ได้เป็น full time หรือว่าทำงานบริษัท อะไรอย่างนี้ที่ต้องมา worry อะไรขนาดนั้น เราแค่บอกเจ้านายค่ะว่า next week I wanna go out with my boyfriend I gonna take some holiday so that's it ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่นู่นว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายหลักๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายแรกที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือค่าเช่าบ้านค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะคะว่าตอนที่บินไปถึงเนี่ยประมาณ 3 ปีที่แล้วค่าเช่าบ้านประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ก็คืออาจจะมีการปรับขึ้นปรับลงไม่เหมือนเดิมแล้วนะทุกคน ตอนที่ฝ้ายเพิ่งบินไปถึงเมื่อ 3 ปีที่แล้วอ่ะก็ไปเช่าบ้านแชร์อยู่กับพี่ที่รู้จัก ซึ่งเขาอะมีสามีเป็นออสซี่อยู่ที่นู่นนะคะ แล้วก็ทำบ้านเช่าด้วย ตอนที่ฝ้ายบินไปก็คือบินไปกับพี่ชายคนหนึ่ง แล้วก็บ้านที่เราอะไปแชร์ด้วยเนี่ยก็คือจะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องนั่งเล่น 1 สนามหญ้าหน้าบ้านด้วย ราคาอยู่ที่ 150 ดอลลาร์ต่ออาทิตย์ได้เป็นห้องส่วนตัวนะคะ แล้วก็ทั้งบ้านเนี่ยอยู่กันทั้งหมด 4 คน ซึ่งราคาเนี้ยรวมค่าเน็ต ค่าน้ำ แล้วก็ค่าไฟเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือว่าถูกมากๆเลย หลังจากที่อยู่นอกเมืองมาประมาณ 2 เดือนนะคะ เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยทุกคนเราเที่ยวบ่อยมากเลย เพราะว่าเราเพิ่งเข้าไปเรียนในโรงเรียนใช่ปะเราก็จะมีเพื่อนเยอะต้องปาร์ตี้เยอะ แล้วเราก็แบบว่าเที่ยวทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถไฟมันก็แบบว่าหมดตอนเที่ยงคืนอะทุกคน แต่ว่าเรากินเหล้าถึงประมาณตี 2ตี 3ตลอดเลย แล้วเราก็ต้องเสียค่า Uber กลับบ้านอะประมาณคืนละ 30 ดอลลาร์เว้ย ซึ่งมันใช่เรื่องปะมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมเราก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ในเมือง ซึ่งเราก็ไป inspection บ้าน 2 บ้านเองนะ บ้านแรกคือเป็นบ้านคนไทย ซึ่งเราก็ไปดูแล้ว เออ เราคิดว่าเราน่าจะอยู่ living room ได้ที่นู่นอะคือเขาแบบสามารถกั้น living room ให้เป็นแบบห้องได้ด้วยนะทุกคน ซึ่งพอเราเปิดประตูไปปุ๊บ อื้อหือ กลิ่นค่ะทุกคน กลิ่นทำกับข้าวตีหน้าไปเลยค่ะ บ้านคนไทย แล้วก็เขาอยู่กันค่อนข้างแออัดมากด้วยความที่มันมี living room ด้วยแล้วมันก็จะไม่มี space เอาไว้ทำอะไรเลย เพราะว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์2ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะคะทุกคนแล้วเหมือนทุกคนน่ะ ก็ทำงานร้านอาหารหมดเลยเว้ย ซึ่งแบบมันก็จะมีความค่อนข้างแออัดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเยอะมาก เราก็เลยตัดสินใจว่าเออเราไม่น่าจะแบบอยู่ได้อะเราก็ไป inspection บ้านอีกบ้านหนึ่งซึ่งเจ้าของบ้านอะเป็นคนไทย แต่ว่าคนที่อยู่ในบ้านอะเป็นต่างชาติหมดเลย ก็คือแบบมีทั้งหมด 6 คน เป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาว่าจัดแบบทุกอย่างเป็นสัดส่วนมาก เดี๋ยวอาจจะ insert รูปให้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะว่าอยู่กันยังไง แต่เราส่วนตัวเราคิดว่าเออสะอาดอะแล้วก็ในบ้านอะเป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะทุกคน แล้วก็เปิดประตูบ้านมาไม่ได้แบบว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอะแบบว่าเป็นแบบเฉยๆ แล้วก็บ้านดูสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบแล้วทุกคนในบ้านก็ nice ก็คือตอนที่เราอะไปแชร์อยู่ครั้งแรกอะก็ในห้องเราอะมันจะนอนกันห้องละ3คนใช่ปะห้องเราอะมีญี่ปุ่น2คนแล้วอีกห้องนึงอะก็คือเป็นโซนยุโรปเป็นไอริชเป็นบราซิล แล้วก็อีกคนหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะมาจากสวีเดนค่ะ ซึ่งค่าเช่าอ่ะก็คือ 150 ดอลลาร์ต่ออาทิตย์รวมค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟไปแล้ว แล้วก็มีกุญแจส่วนตัวด้วยทำไมถึงจะต้องย้ำว่ามีกุญแจส่วนตัวด้วย เพราะว่าบ้านคนไทยที่อยู่แบบมีแต่คนไทยใช่ปะบางบ้านอ่ะเขาจะต้องแชร์กุญแจกันด้วยนะทุกคน อย่างเช่นอยู่กัน6คนใช่ปะกุญแจมี2ดอกเนี้ยก็คือเขาก็จะอาศัยโดยการแบบเอากุญแจไปหย่อนตรงแบบตู้จดหมายข้างล่างบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สมมติใครออกคนแรกก็เอากุญแจไปแล้วก็ไปหย่อนไว้ แล้วคนที่กลับเข้าบ้านมาก่อนอ่ะ ก็เป็นคนเทกุญแจแล้วก็กลับขึ้นมาบนบ้านอย่างเงี้ย แล้วถ้าวันดีคืนดีมีคนหยิบกุญแจติดไปกับตัวเองใช่ปะก็คือหายนะค่ะทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กไทยอะทำไมคะทำงานเลิกประมาณ 4-5 ทุ่ม บางคนก็ต้องแบบนั่งรอจนแบบที่ล็อบบี้อะจนกว่าจะมีรูมเมทมานะทุกคน ซึ่งสายเที่ยวอย่างเรา มันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรากลับบ้านนี่ไม่ได้เวลาเรากลับตีสองตีสามแล้วใครจะมาคอยเปิดประตูให้เรา เราก็เลยเลือกบ้านที่มีกุญแจบ้านเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งก็คือบ้านนี้ถูกใจมากๆเลย เราอยู่มาประมาณปีหนึ่งเลยอะ แต่อีกแล้วหลังจากที่อยู่ไปแค่2เดือนเราก็เจอแฟนนะคะ ก็คือคุณสตีลี่นั่นเอง ซึ่งเขาอะก็เช่าบ้านอยู่ที่ตึกเดียวกันนี่เอง แต่ว่าอยู่กันคนละชั้น ซึ่งปกติแล้วอะก็จะไปอยู่บ้านสตีลี่มากกว่า บ้านตัวเองที่เช่าไว้อะก็คือไม่ค่อยได้ไปอยู่ ก็คือเอาไว้เก็บของมากกว่า ซึ่งพอแบบว่าเช่าหลังนั้นมาประมาณปีหนึ่งใช่ปะเราก็ย้ายไปอยู่กับสตีลี่แบบเต็มตัว คือไปสายบ้านเซ็นสัญญาบ้าน โดยตรงกับเอเจนต์ซึ่งค่าเช่าบ้านก็ตกอยู่ที่อาทิตย์ละ530 ดอลลาร์ต่ออาทิตย์นะแปลนห้องก็คือเหมือนกันเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเดี๋ยวอาจจะ insert รูปให้ดูด้วยนิดนึงว่าแบบห้องเป็นยังไง มันก็จะประมาณนี้คล้ายๆเดิมเลย แล้วก็ราคาเนี้ยยังไม่ได้รวมค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าเฉลี่ยออกมาแล้วว่าแต่ละเดือนอะมันจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ 200 ดอลลาร์สำหรับพวกค่าสาธารณูปโภคเนาะซึ่งในห้องเราก็อยู่กัน 3 คนก็คือมีเรามีสตีวี่แล้วก็มีพี่สาวสตีวี่ใช่ปะก็จะจ่ายกันคนละประมาณ 250 ดอลลาร์ถึง 300 ดอลลาร์ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินนี้นะคะทุกคนก็ถือว่าโอเคมากๆเลยเพราะว่าเราก็ได้อยู่แบบไม่แออัดด้วย ต่อมานะคะก็จะเป็นค่าเดินทางแล้วกันเนาะค่าเดินทางเนี่ยถ้าสมมติว่าใครอ่ะบ้านอยู่นอกเมืองใช่ปะ ก็จะเสียค่าเดินทางอยู่ที่วันละ 9.6 ดอลลาร์ก็คือเป็น maximum ไม่ว่าคุณจะเดินทางแบบว่ากี่รอบก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็จะเสียแค่ 9.6 ดอลลาร์ซึ่งที่ Melbourne เนี่ยมันจะมีบัตรบัตรหนึ่งชื่อว่าบัตร Myki Card เดี๋ยวอาจจะ insert รูปให้ดูประมาณนี้ว่าบัตร Myki Card เป็นยังไงแต่ว่าถ้าเป็นที่ซิดนีย์นะคะมันก็จะมีบัตรที่เรียกว่าโอปอค่ะซึ่งชื่อคนละอย่างแต่ว่าการใช้เนี่ยก็คือเหมือนกันก็คือสามารถใช้ได้กับทั้งรถบัสรถ tram แล้วก็ รถไฟด้วยซึ่งใช้บัตรเดียวได้กับ3อย่างนี้เลยแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะต้องเดินทางตลอดใช่ปะเขาก็มีแบบเป็นรายเดือนด้วยซึ่งเดือนหนึ่งอ่ะก็จะเสียประมาณที่150 ดอลลาร์นะคะก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะทุกคนเพราะมันเป็นแบบเหมาจ่ายเนาะต่อมานะคะก็จะเป็นค่าเรียนค่ะซึ่งอย่างที่ฝ้ายได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเราอะแบบเรียนโรงเรียนที่ แบบเข้าเรียนแค่อาทิตย์ละวันซึ่งค่าเรียนมันก็จะถูกมากๆเพราะว่าเราเน้นทำงานด้วย ค่าเรียนโรงเรียนเราก็อยู่ที่ประมาณ500 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะต่อเดือนนะคะทุกคนฟังไม่ผิดค่ะแค่ต่อเดือนต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องค่าเน็ตโทรศัพท์ค่ะเพราะว่าสายโซเชียลอย่างเรานะคะจะต้องถ่ายรูปแล้วก็ลง Instagram Story ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นค่าเน็ตก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนาะซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะมีโปรโมชั่นให้สำหรับนักเรียนนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ 35-40 ดอลลาร์หรือว่าอาจจะแบบแพงขึ้นมาหน่อย50 ดอลลาร์ก็มีขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่แต่ละคนเลือกใช้แล้วก็เราสามารถเลือก1ประเทศเพื่อที่จะโทรกลับได้แบบ unlimited แบบไม่เสียตังค์นะเลือกได้1ประเทศซึ่งแน่นอนเราก็ต้องเลือกประเทศไทยใช่ปะแล้วก็เน็ตอะส่วนใหญ่มันก็จะ unlimited ด้วยทุกคนซึ่งก็ถือว่าคุ้มอะอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพวกเรื่องแบบเสื้อผ้าค่าเหล้าค่าเที่ยวอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวให้ตัวเองอาทิตย์ละ100 ดอล ถ้าเกิดสมมติว่าแบบอยากเที่ยวเยอะก็แค่อาจจะแบบไปลดค่าข้าวในแต่ละมื้ออะไรเงี้ยไปก็แล้วแต่ แต่ว่าจะให้แบบ limit ของตัวเองแค่อาทิตย์ละ100 ดอลประมาณนี้ เพื่อที่เราอ่ะจะได้เก็บเงินไว้สำหรับทริปใหญ่ๆแบบเดือนละครั้งสองครั้งประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราลองคิดค่าใช้จ่ายแต่ละอันอะออกมาแล้ว มันก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็คือประมาณ 5-6 หมื่นบาทแล้วกันเนาะ ซึ่งการใช้เงินของแต่ละคนอะมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็หักลบกับที่เราได้รายได้ประมาณเดือนละแสน ซึ่งก็ถือว่ามีเงินเหลือเก็บเยอะพอสมควร อย่างน้อยก็น่าจะได้ประมาณ 3-4 หมื่นอะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตที่ Melbourne ถ้าเพื่อนๆอยากให้แบบว่าแชร์เจาะลึกเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานในร้านอาหาร หรือว่าในแต่ละอาชีพที่ฝ้ายเคยทำไป ก็เม้นบอกไว้ได้เลยเดี๋ยวอาจจะต้องทำ EP แยกไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเนาะหรือว่าอยากให้รีวิวเรื่องโรงเรียนเรื่องผู้ชายทำไงถึงได้สตีลี่มาอะไรเงี้ยก็บอกได้หรือว่าเรื่องคาเฟ่เรื่องร้านอาหารอะไรเงี้ยก็แบบควรไปเที่ยวที่ไหนไปนั่งผับไหนอะไรเงี้ยก็ถามมาได้เลยค่ะซีสไปแล้วนะ เดี๋ยวมารีวิวใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย